วิธีทําบุญให้ได้บุญในชาตินี้โดยสมเด็จโตพรหม,มลังสีวันนี้อาตามาจะเทศเรื่องบุญที่ให้ผลในปัจจุบันชาติคําว่าบุญแปลแบบไทยๆว่าความดีความสะอาดแห่งจิตเวลาให้ของแก่พระสงฆ์เรียกว่าทําบุญ ส่วนการบำเพ็ญกุศลในพระพุทธศาสนามีอยู่ด้วยกันมากมายหลายวิธีแต่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในธรรมะเรียกว่าบุญกิยาวัตถุสามซึ่งประกอบด้วยทานศีลภาวนาเคยมีคนถามอัตมาว่าเกิดมาเป็นคนจนยากไร้ทรัพย์จะทำบุญอย่างไรอัตมาก็ตอบเขาไปว่าการทำบุญไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ก็สามารถที่จะร่วมบุญได้แถมยังประหยัดอีกด้วยนั่นคือการรักษาศีลการเจริญภาวนาซึ่งสองอย่างนี้จะได้อานิสง์ผลบุญมากกว่าการให้ทานเสียอีกเพียงแต่โยมมองข้ามกันไปโยมมักจะคิดว่าการทําบุญต้องให้ทานเท่านั้นเพราะว่ามันง่ายดีแต่การรักษาศีลภาวนาต้องเสียสละเวลาในการปฏิบัติ ยงรู้สึกว่าทำยากกว่าการทำบุญทุกอย่างโยมต้องเข้าใจด้วยว่าแต่เพียงเราตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะทำบุญนั้นโยมก็ได้กุศลแล้วแต่บุญที่ได้รับยังเป็นส่วนน้อยถ้าอยากได้บุญเต็มที่ต้องทำบุญให้ครบสามอย่างทานคือการให้ถ้ามีเงินทองมากก็ทำมากมีเงินทองน้อยก็ทำน้อยตามกำลังตน ถ้าไม่มีเงินทองใช้แรงกายเป็นแรงฐานได้ศีลพวกท่านทั้งหลายสังเกตรหรือไม่ว่าเวลาที่ญาติโยมจะมาทำบุญทำไมท่านถึงให้พวกญาติโยมรับศีลก่อนเพราะท่านต้องการที่จะทำให้ผู้มีจิตศรัทธามีใจบริสุทธิ์เมื่อทำบุญขณะนั้นก็จะได้รับผลเต็มกำลังยิ่งอยู่ในบางคนไม่อาจถือศีลได้ตลอดเวลา เพราะอาจหน้าที่การงานต้องทำผิดศีลแต่เราก็สามารถที่จะถือศีลได้ในขณะที่เรานอนในเวลากลางคืนและถือได้ครบทั้งห้าข้อด้วยเพียงแต่เราอาราธานาศีลร,รับศีลทั้งห้าด้วยตวนเองที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้านซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญที่ง่ายมากได้ผลลัพธ์เต็มกําลังในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา แต่ถ้าเกิดเราต้องตายในขณะนั้นก็ส่งผลให้เราไปสู่สุคติทันทีภาวนาหรือการสวดมนต์คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันว่าการภาวนาสวดมนต์มีผลประโยชน์น้อยและเสียเวลามากแต่ความจริงแล้วการสวดมนต์ภาวนามีประโยชน์อย่างมากมายเพราะการสวดมนต์ภาวนาเป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์การสวดมนต์ภาวนาด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิและใช้สติพิจารณาเกิดเป็นปัญญาเป็นความรู้ความเข้าใจประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ภาวนาทําให้บรรลุไปสู่พระนิพพานหัวใจของการทําบุญทุกครั้งขอให้ญาติโยมจงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกครั้งตามนี้ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลน,นี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้ง20่สิพมโลกหชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกอบายภูมิทั้ง4มีนรกเปตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจัก,กรวาลพิภพทั้งที่มนุษย์อมนุษย์รูปรวิญญาณอารูปรวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและก,กันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและก,กันเลยขอให้ทุกรูปทุกนามจงโมทนาในส่วนบุญกุศลนี้พึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันข้าพเจ้าพึงจะได้รับนการบัดนี้เทินบุญที่ทำไปจะส่งผลให้ได้รับบุญในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้าในทางของพระพุทธศาสนาการทำบุญมีด้วยการสิบวิธีเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบหรือสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญสิบประการได้แก่ 1. ให้ทานหรือทานาไมัยอันหมายถึงการให้การสละหรือการเผื่อแผ่แบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งอื่นใด ไม่ว่าจะให้ใครก็ถือเป็นบุญทั้งสิ้นเพราะการให้ทานเป็นการลดความเห็นแก่ตัวความตนีทีเหนียวและความคับแคบในใจให้น้อยลงทำให้เราไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของอีกทั้งสิ่งที่เราบริจาคหรือให้ทานผู้อื่นก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นประโยชน์ต่อผู้รับและสังคมโดยส่วนรวมการให้ทานนี้อยู่ที่ไหนไหน ก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเช่นการแบ่งของกินให้กับแม่บ้านที่ทำงานหรือยามเป็นต้นข้อสําคัญสิ่งที่บริจาคให้ทานแก่ผู้อื่นควรเป็นสิ่งที่ยังใช้ได้มิใช่เป็นการกํำจัดของเหลือใช้ที่หมดอายุหมดคุณภาพให้ผู้อื่นผลการให้ทานดังกล่าวจะทำให้ผู้ปฏิบัติเกิดความปิติอิ่มเอิบใจ 2. รักษาศีลหรือ ศีลไมยคำว่าศีลหมายถึงข้อบัญญัติทางพระพุทธศาสนาที่กําหนดแนวทางการปฏิบัติทางกายและวาจาเช่นศีลห้ศีล8หรืออาจจะหมายถึงการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยการรักษาศีลเป็นการฝึกฝนไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่นในขณะเดียวกันก็เป็นการลดละเลิกความชั่วมุ่งให้กระทำดี ันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้ตกตำ่ำเช่นไม่ไปเป็นชูเป็นกิ๊กกับใครในที่ทำงานทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกเป็นแม่ค้าไม่โกหกหลอกขายของไม่ดีแก่ลูกค้าเป็นพ่อบ้านไม่กินเหล้าเมายาทำให้ลูกเมียมีความสุขเพื่อนบ้านก็สุขเพราะไม่ต้องทนฟังเสียงรบกวนจากการทะเลาะวิวาทกันเหล่านี้ล้วนเป็นการรักษาศีลและเป็นส่วนหนึ่ง ในการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผลบุญข้อนี้จะทำให้เรากลายเป็นคนเยือกเย็นสุขุมด้วย 3. เจริญภาวนาหรือภาวนาใหม่เป็นการทำบุญอีกรูปแบบที่มุ่งพัฒนาจิตใจและปัญญาทำให้จิตสงบเห็นคุณค่าสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงซึ่งในข้อนี้หลายคนอาจจะทำเป็นอยู่ประจำแล้วเช่นการนั่งสมาธิวิปัสสนา แต่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยากเกินกำลังดังนั้นอาจจะทำง่ายๆด้วยวิธีการสวดมนต์เป็นคาถาสั้นๆบูชาพระที่เราเคารพบ,บูชาก่อนนอนทุกคืนเช่นคาถาพุทธเจ้าชนะมานคาถาหลวงปู่ทวดเป็นต้นการสวดมนต์เป็นประจำอย่างน้อยก็เป็นการน้อมจิตน้อมใจของเราสู่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตเป็นการเตือนสอติ ให้เรายึดมั่นในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือและบุญผลข้อนี้จะทำให้เกิดปัญญาแก่ผู้ปฏิบัติ 4. การอ่อนน้อมถ่อมตนหรืออัปจจานไมัยหลายคนคงคิดไม่ถึงว่าการประพฤติตนให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนจะถือเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งทั้งนี้ก็เพราะว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยประพฤติต่อผู้ใหญ่ และการที่ผู้ใหญ่แสดงตอบด้วยความเมตตาหรือการอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรมรวมถึงการให้เกียรติให้ความเคารพต่อความคิดความเชื่อและวิถีปฏิบัติของบุคคลหรือสังคมอื่นที่แตกต่างจากเรานั่นเป็นการลดความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนของเราช่วยให้สังคมทุกระดับเกิดความเข้าใจต่อกันและช่วยให้ชาติบ้านเมืองเกิดความสงบจึงถือเป็นบุญอย่างหนึ่ง บุญข้อนี้จะทำให้เกิดความเมตตาต่อกัน 5. การช่วยขนขวายทำในกิจที่ชอบหรือวัย,ยาวัจจะไมพูดง่ายๆว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือแก่สังคมคนรอบข้างในการกระทำกิจกรรมความดีต่างๆเช่นช่วยพ่อแม่ค้าขายไม่นิ่งดูดดยช่วยสอดส่องดูแลบ้านให้เพื่อนบ้านยามที่เขาต้องไปธุระต่างจังหวัดช่วยงานเพื่อนที่ทำงาน ให้แล้วเสร็จทันเวลาให้กำลังใจแก่เพื่อนมนุษย์ที่มีความทุกข์เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ถือเป็นบุญอีกแบบหนึ่งและผลบุญในข้อนี้ก็จะช่วยให้เราเกิดความรักความสามัคคีขึ้นด้วย 6. การให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเราหรือปฏิทานามมยกล่าวคือไม่ว่าจะทำบุญอะไรก็เปิดโอกาสให้คนอื่นได้มาร่วมทำบุญด้วย ไม่ขี้เหนียวเรื่องบุญเพราะอยากได้บุญคนเดียวเช่นจะทำบุญสร้างระครังก็ให้คนอื่นได้ร่วมสร้างด้วยไม่คิดจะทําเพียงคนเดียวเพราะคิดว่าทำบุญระครังจะได้กุศลกลายเป็นคนเด่นคนดังเลยอยากดังคนเดียวไม่อยากให้ใครมาร่วมด้วยเป็นต้นนอกจากนี้การเปิดโอกาสให้คนอื่นมาร่วมทํางานร่วมแสดงความคิดเห็นรวมไปถึง การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วก็ถือเป็นการทำบุญในข้อนี้ด้วยผลบุญดังกล่าวจะช่วยให้เราเป็นคนใจกว้างและปราศจากอาคติต่างๆเพราะพร้อมเปิดใจรับผู้อื่น 7. การอนุโมทนาส่วนบุญหรือปัตตานุโมทนาใหม่คือการยอมรับหรือยินดีในการทำความดีของบุคคลอื่นเมื่อใครไปทำบุญมาก็รู้สึกชื่นชมยินดีไปด้วย โดยไม่คิดอิจฉาหรือระแวงสงสัยในการทำความดีของผู้อื่นเช่นเพื่อนเดินทางไปสักการะสังเวียนีสถานมาก็ร่วมอนุโมทนาที่เขามีโอกาสได้ไปทำบุญในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่อิจฉาเขาแม้เราไม่ได้ไปก็อย่าไปคิดอกุศลว่าเขาได้ไปเพราะชูรักออกเงินให้เป็นต้นการไม่คิดในแง่ร้ายจะทำให้เรามีจิตใจไม่เศร้าหมอง แต่จะแช่มชื่นอยู่เสมอเพราะได้ยินดีกับบุญกุศลต่างๆอยู่ตลอดเวลาแม้จะไม่ได้ทำเองโดยตรงก็ตาม 8. การฟังธรรมหรือทำสวรรณไมการฟังธรรมจะทำให้เราได้ฟังเรื่องที่มีประโยชน์ทั้งต่อสติปัญญาและการดำเนินชีวิตซึ่งการฟังธรรมนี้ไม่จำเป็นต้องไปฟังที่วัดหรือจากที่ท่านโดยตรงแต่อาจจะฟังจากเทพ ซีดีหรือการฟังจากผู้รู้ต่างๆและธรรมะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแต่เฉพาะหลักธรรมในทางศาสนาเท่านั้นแต่ยังหมายรวมไปถึงเรื่องจริงเรื่องดีๆที่ทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้และปัญญาบุญผลข้อนี้จะทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงยิ่งขึ้นข้อ 9. การแสดงธรรมหรือเทศนาไมคือการให้ธรรมะ หรือข้อคิดดีๆแก่ผู้อื่นโดยการนำธรรมะหรือเรื่องดีๆที่เป็นประโยชน์บอกต่อหรือให้คำแนะนำให้เขาได้รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตที่ดีเช่นสอนวิธีการทำงานให้แนะนำหลักธรรมดีๆให้เราได้ยินมาได้ฟังมาและปฏิบัติได้ผลแก่เพื่อนๆเ,เป็นต้นผลบุญในข้อนี้นอกจากจะทำให้ผู้อื่นได้รับรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้ว ยังทำให้ผู้บอกต่อได้รับการยกย่องสรรเสริญอีกด้วย 10. การทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสมหรือทิฏฐุชุก,กรรมคือการไม่ถือทิฏฐิเอาแต่ความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่แต่ให้รู้จักแก้ไขปรับปรุงพัฒนาความคิดเห็นและความเข้าใจในเรื่องต่างๆให้ถูกต้องตามธรรมอยู่เสมอหรือพูดง่ายๆว่าให้คิดและประพฤติตนให้ถูกต้อง ตามคำนองคองธรรมก็ได้ซึ่งข้อนี้จะเป็นข้อสุดท้ายแต่ก็สำคัญยิ่งเพราะไม่ว่าจะทำบุญใดทั้ง9ข้อที่กล่าวมาหากมิได้ตั้งอยู่ในทํานองคองธรรมการทำบุญนั้นก็ไม่บริสุทธิ์และให้ผลได้ไม่เต็มที่